วันหยุดแบบนี้แต่ว่าปัญหาเพื่อนบ้านก็ยังมาอยู่นะคะคือหนุ่มคนนี้ก็บอกก็ทนไม่ไหวใช้ปืนยิงเพื่อนบ้านจนเสียชีวิตเลยมาจากปัญหาที่ว่าพอมานั่งดื่มเหล้ากันแล้วเสียงดังรบกวนเขา
อ๋อ
สภาพศพของนายคำขวัญอายุ สี่สิบเจ็ด ปีถูกนายธนงศักดิ์หรือว่าดุ๊กอายุ สามสิบ ปีเพื่อนบ้านกันนี่แหละใช้อาวุธปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ดยิงขมับสองนัดแล้วก็ลำตัวอีกสองนัดเสียชีวิตกลางถนนในหมู่บ้านตำบลหนองคูอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิก่อนที่จะหลบหนีไปเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณสักตีสามของวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคือชาวบ้านเล่าบอกว่านายคำขวัญผู้เสียชีวิตเนี่ยตั้งวงดื่มเหล้าตั้งแต่หัวค่ำเลยทั้งหมดสี่คนจนถึงเวลาประมาณสักตีสามเนี่ยจากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสี่นัดก็รีบวิ่งออกมาดูก็พบว่านายคำขวัญถูกปืนยิงเสียชีวิตแล้วจึงแจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบอะค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุนะมือยิงเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนแล้วนะครับพร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุหลังจากครอบครัวเนี่ยขอร้องครับเบื้องต้นนายธนงศักดิ์หรือว่านายดุ๊กเนี่ยนะครับรับสารภาพว่าทำไปเพราะผู้เสียชีวิตเนี่ยส่งเสียงโวยวายทำให้ตกใจตื่นนอนไม่ได้นะก็โมโหหยิบปืนออกจากที่นอนไปกระหน่ำยิงเขาเลย
โมโหขนาดนั้นเหรอกระหน่ำขนาดนั้นเลยนะ
อืม ครับ
เบื้องต้นนายธนงศักดิ์ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรก่อนที่พนักงานสอบสวนจะส่งฝากขังศาลเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ